ทาง ที่มันจะอยู่ร่วมกับเราไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ มีคำสั่งเด็ดขาดจากพระองค์ท่าน ห้ามเราทหารทุกคนนั้นมีเมียเป็นเด็ดขาด ก่อนที่พระองค์ท่านจะรับอนุญาต แต่ความรักหรือจะห้ามกันได้ ฉันเองแอบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอคือไม่ห้ามนางหลวง ให้นามว่าดวงแข แอบรักแอบคบค้าสมาคมกันมานานแล้วโดยที่พระองค์ท่านไม่รู้วันนี้ก่อนที่จะขึ้นเฝ้าจะลงไปหาสาวคนรักของเราดวงแขกันสักหน่อย เกิดเป็นตัวโกงสุดระกำน้อยหน้า ทั้งโชคชะตาเกิดมามีกรรมเกิดมามีกรรม ไปแบบกันตรึม พระเอกงานโชคดีพระเอกงานโชคดีออกมาที่มีมาลายตัวผมดาวร้ายไม่ได้กันเลยเอ้ยดูหน่อยใจ ท่านนำเขาสั่งมาท่านนำเขาสั่งมาให้มันตราเลยรวยไหวผู้ชมหญิงชายชอบไปใช่ไหม มาดูกันไวๆ